สามยอดมอเตอร์สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องสีข้าวกันครับทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เปิดสวิตช์แล้วทำการปล่อยข้าวลงไปในตะแกรงร่อน เพื่อทำการคัดร่อนเศษฟางเศษหินต่างๆ เพื่อให้ข้าวสะอาด ขั้นตอนเปลี่ยนข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารได้ง่ายๆ แค่เปิดลิ้นปล่อยข้าวจากโถลงสู่ห้องเครื่อง แล้วทำการขัดข้าวขาวได้ตามต้องการ เพียงแค่นี้ก็จะได้ข้าวที่ขาวสะอาดไร้สิ่งเจือปน พร้อมนำไปหุงไปนึ่งรับประทานได้เลยนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่าเต็มกำลังกับการรับประกัน 1 ปีกันเลยทีเดียว สำหรับฟังก์ชันการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ทำได้ง่ายๆ เทข้าวลงไปในโถบรรจุข้าวและเปิดร่อนข้าวได้เลย เพียงแค่นี้ระบบจะทำการคัดเมล็ดข้าวลีบ เศษฟาง เศษหิน และสิ่งเจือปนต่างๆ เพียงแค่นี้ก็จะได้ข้าวที่ขาวสะอาดเต็มเมล็ด พร้อมจะเป็นพันธุ์ข้าวที่สะอาดพร้อมเพาะปลูกแล้วนะครับ หากสนใจสินค้าติดต่อสอบถามตามช่องทางด้านล่างที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ